คุณเห็นกำไลหยกสีเขียวๆสดๆวงนี้ไหมครับ คุณคิดว่าสีเขียวสดแบบนี้มันจะเป็นหยกแท้หรือเปล่าครับหยกในท้องตลาดไม่ได้หายากแต่หยกที่มีสีแท้และเนื้อแท้นั่นแหละที่หาได้ยากกว่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปเซอร์กำไลหยกวงนี้กันครับว่ามันจะเป็นหยกแท้สีแท้เนื้อแท้หรือเปล่าไปชมกันเลยครับ
วันนี้ครับผมจะพาไปที่ GIT ซึ่งเป็นสถาบันอัญมณีศาสตร์นะครับที่มีที่เซอร์หยกเซอร์พลอยเซอร์อัญมณีทุกชนิดเลยนะครับที่มีความน่าเชื่อถืออันดับต้นๆของประเทศไทยเราเลยนะครับไปชมกันเลยครับ นี่เราก็อยู่ที่ถนนสีลมนะครับตึก GIT จะอยู่ซ้ายมือตกไฟเลี้ยวซ้ายเพื่อจะเลี้ยวเข้าตึกนะครับผมนี่ใหญ่โตมโหฬารใหญ่ไหมครับ
สำหรับการเซอร์นั้นไม่ยากเลยครับแค่เราไปที่ตึก GIT แล้วเข้าไปกดบัตรคิวครับรอเขาเรียกคิวนะครับพอเขาเรียกคิวแล้วเราก็นำอัญมณีหรือหยกที่เราเตรียมไว้นะครับส่งให้กับเขาไปแล้วเขาก็จะถามรายละเอียดเรานะครับว่าต้องการเซอร์แบบไหนก็จะมี rate ราคาบอกเรานะครับราคานั้นขึ้นอยู่กับอัญมณีที่เราเอาไปเซอร์นะครับมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันเลยนะครับแล้วเขาก็จะให้ใบเสร็จกับเรามานะครับเพื่อให้เรามาเซ็นยืนยันนะครับและนำใบเสร็จนี้มารอรับวันที่เราจะรับอัญมณีของเราคืนนะครับเขาจะนัดวันกับทางเรา จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่ที่กระบวนการของแลบสถาบันอัญมณีศาสตร์นั้นๆนะครับโอเคนะครับสำหรับหน้าตาใบเซอร์ของ GIT ก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับหยกเขียวที่ผมได้โชว์ตอนต้นคลิปนะครับก็เป็นหยกสีแท้เนื้อแท้เลยนะครับเพราะใบเซอร์ได้ออกมาว่าเป็น Natural Jade Type A นะครับ Type A คือการไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพสีใดๆทั้งสิ้นนะครับออกมาจากก้อนแบบไหนสีแบบนั้นเลยนะครับหยกจะมีอยู่สาม type คือ Type A Type B Type C Type B คือหยกย้อมสีหรือที่คนไทยเรียกว่าหยกอาบน้ำนั่นเองส่วน Type C นะครับก็คือหยกที่ฉีดสีทาสีลงไปเลยที่จะเห็นได้ชัดกว่าหยก Type B นะครับหยก Type B นี่จะดูได้ยากมากเลยนะครับในท้องตลาดส่วนกำไลหยกวงนี้นะครับก็จะเป็นหยกม่วงนะครับนี่ตามใบเซอร์นี่เลยนะครับเป็น Natural Jade Type A เลยนะครับเป็นสีม่วงและสีเขียวนะครับตามใบเซอร์นี้เลยมีความสวยงามเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยครับอย่างไรนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางเราด้วยนะครับ I REAL jade เรื่องหยกไว้ใจเรา